Thai Style By Dao สวัสดีค่ะ ผ่านช่วงคริสต์มาสไปแล้วนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแม่ค้าหน้านิ่งอยากเล่าให้ฟังค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามที่ดาวอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของดาวที่ก่อน ก่อนตั้งแต่แรกที่ดาวมาอยู่เดนมาร์กนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วแล้ว ดาวแนะนำให้ไปดู อี พี แรกแล้วก็ อี พี ที่สองก่อนนะคะ เดี๋ยวดาวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ดาวทิ้งท้ายในใน คลิปที่สองว่าหลังจากที่ดาวทิ้ง พับคำว่ากุลสตรีไทยไว้ในลิ้นชักแล้วก็รวบหัวรวบหางไอ้ใบมาเป็นของดาวอย่างที่ดาวตั้งใจตั้งใจเอาไว้แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นของว่าเขาเป็นของดาวเขาต้องเป็นของดาวแล้วเขาก็เป็นของดาวนะคะ อี พี นี้ดาวก็ จะมาเล่าต่อจาก อี พี ที่แล้วว่าดาวทิ้งท้ายไว้เรื่องการซื้อบ้านนะคะ แล้วเราก็ได้มาอยู่บ้านกัน เราก็ ซื้อบ้านด้วยกัน เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เก่าอ่ะเราขายไอ้ใบเขาขายไปแล้ว พอเขาขายเสร็จปุ๊บ เงินที่ได้อ่ะก็ยังไม่ได้คืนเขาได้กำไรจากถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ จะได้ประมาณ สองแสน โครนก็ประมาณหนึ่งล้านบาท แต่ ระยะเวลาในการขาย ขายที่อยู่หรือขายอะไรทุกอย่างที่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าขายปุ๊บเราจะได้เงินเลย แล้วทีนี้ช่วงระหว่างที่เรารอเงินแล้วเราสองคนน่ะเพิ่งเริ่มต้นในการที่อยู่ด้วยกันแล้วดาวไม่ได้มีเงินเก็บเลย คือติดลบด้วยแล้ว แฟนดาวเขาก็ไม่มีเงินเช่นกันนะคะ คือทั้งคู่เราสองคนไม่ได้มีเงินมาตั้งแต่แรก ก็ ต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ตัวนั้นเพราะว่าเจ้าของใหม่อ่ะเขาจะเข้ามาเลย ก็ได้บ้านหลังนี้ ที่อยู่ปัจจุบันซึ่งต้องทำ renovate แล้วก็ทุกอย่างใหม่หมดเลย เดี๋ยวดาวจะขึ้นรูปให้ดู ก่อนที่ดาวจะเข้ามานะคะ ช่วงระหว่างที่พวกดาวทำบ้านใหม่ก็คือ มันไม่มีที่อยู่ไงคะทุกคน แล้วทีนี้พวกดาวก็เลยต้องไปซื้อรถแคมปิ้งอ่ะคล้ายๆรถบ้านคันเล็กๆนะคะ คันเก่าในราคาประมาณ ห้าพัน กว่าโครนก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คือจะเป็นรถแคมปิ้งคันเก่ามากจะรอเอาไว้สำหรับนอนอย่างเดียว เดี๋ยวดาวขึ้นรูปให้นะคะ แล้วทีนี้พวกดาวก็ อยู่ในนั้น แล้วช่วงระหว่างที่พวกดาวทำบ้านใหม่ด้านในต้องรื้อทุกอย่างต้องพังแม้กระทั่ง ทุบกำแพง ช่วงระหว่างกั้นครัวออกแล้วก็ ทุบหน้าต่างหรือพื้นหรือฝ้า คือด้านในจะจะรื้อออกทั้งหมดเลยนะคะซึ่ง แฟนดาวจะเป็นแฟนดาวและพ่อสามีจะเป็นคนช่วยกันทำแฟนดาวตอนนั้นเขาทำงานเสร็จเขาก็ กลับมาเขาทำงานตอนเช้าแล้วพอเราเขาเลิกงานมาเขาก็มาทำบ้านต่อจนถึงเที่ยงคืนเกือบทุกวันนะคะตอนนั้นดาวก็ช่วยเขาเก็บกวาดเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าดาวก็ยังไม่ได้ทำงานแล้วทีนี้ ช่วงช่วงนั้นน่ะช่วงที่พวกเรารีโนเวทบ้านกันพวกดาวเอาเงินมาจากไหนพวกดาวก็ได้เงินจาก <coughs> พ่อกับแม่สามีซึ่งเขาพวกดาวยืมเขาออกเพื่อให้เขาอ่ะ เอาเพื่อเพื่อพวกดาวอ่ะจะเอามาซื้อของรูปการการการทำบ้านภายในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้พวกเขาพวกดาวก็พวกดาวก็ไม่ คือมันไปต่อไม่ได้เพราะพวกพวกดาวไม่มีเงินเลยแล้วทีนี้สามีดาวก็ไม่สามารถที่จะ กู้เงินเพิ่มเลยเพราะตอนนั้นเราอยู่ในระหว่างที่ คือเงินเดือนเขาคนเดียวเขาเขาจะมีวงเงินว่าเออเขาสามารถกู้ได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะแล้วทีนี้พ่อกับแม่เขาก็เลยบอกก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นก็ยืมเขามาก่อนถ้าเกิดได้เงินจากอพาร์ตเมนต์ถึงเอาไปคืนเขา แล้วทีนี้ ช่วงระหว่างที่ที่ดาวอ่ะอยู่ใน รถแคมปิ้ง อยู่ในสวน ทีนี้ห้องน้ำก็อยู่ใน บ้าน ในบ้านจะมีห้องน้ำที่เดียวที่พวกดาวสามารถใช้ได้ส่วนส่วนที่ที่เหลือคือพวกดาวไม่สามารถใช้ได้เลยนะคะตอนนี้ก็ ตอนนั้นมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวก็คือชั้นล่างแล้วกลางคืนอย่างเที่ยงคืน หรือหรือเวลาที่ฝนตกอากาศไม่ดีเงี้ยจะทรมานมากแล้วเวลาพวกดาวตื่นมาเวลาดาวจะเข้าห้องน้ำดาวก็เรียกแฟนดาวเข้า เข้ามาห้องน้ำพร้อมกันนะคะเพราะว่า ช่วงช่วงระหว่างจากข้างนอกที่รถแคมปิ้งเราวิ่งเข้ามาในบ้านอ่ะคือคือบ้านมันหลายร้อยปีแล้วไงคะทุกคนเอ่อแล้วดาวเหมือนเป็นคนมีเซนส์อะเหมือนมีสัมผัสที่หกอะดาวรู้สึกว่าเหมือนเขายังอยู่ตรงนี้อยู่อะไรประมาณนี้ คือดาวรู้สึกได้แล้วสัมผัสได้พอทุกครั้งที่ดาวมา ดาวจะ คือขนดาวจะลุกดาวสัมผัสได้แหละว่าเขาอยู่ในยังเขายังอยู่ที่นี่กันอยู่อะไรประมาณนี้วันแรกอ่ะดาวลืมเล่าให้ฟังว่าวันแรกที่ดาวเข้ามานะดาวบอกเลยดาวดาวพูดเป็นภาษาไทยว่าบ้านหลังเนี้ยฉันซื้อแล้วนะ ฉะนั้น ย้ายออกกันไปได้เลยคือฉันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ฉันซื้อแล้วคือฉันตอนนี้ฉันกับสามีฉันเป็นเจ้าของแล้ว ไม่รู้เขาจะเข้าใจหรือเปล่านะคะ แต่ดาวก็พูดออกไปแล้วว่าเนี่ยบ้านหลังนี้ตรงนี้มันเป็นที่ของฉันแล้ว ฉะนั้นเราต่างคนต่างอยู่ หรือไม่พวกเธอก็ต้องย้ายออกไป คือคุยกับผีนั่นแหละ ก็ไม่รู้เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่า แต่เราก็ต้องพูดแบบนี้ไงคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้มันก็หลายร้อยปีแล้วก็หลายหลายชั่วอายุคนมาแล้ว เอ่อแล้วทีนี้ ช่วงช่วงที่พวกดาวอยู่ด้านนอกอ่ะ มันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ที่ renovate บ้าน พอเริ่มจะเข้าหน้าหนาว คือ บ้านก็ยังไม่เสร็จ ยิ่งรื้อเรายิ่งเจอปัญหา ยิ่งรื้อ <laughs> เรายิ่งแบบน้ำตาแบบจะร้องไห้จะตกตกในกันเลยก็ว่าได้ ยิ่งรื้อยิ่ง ยิ่งเหมือนอ้าวอันนี้ก็จากที่ต้องทำเพิ่มแค่นี้เราก็ต้องทำเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าเรารื้อเข้าไป ในสมัยเก่าอ่ะ อ่าช่วงเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะ ตัวแผ่นรองแผ่นรอง กันหนาวก็คือเขาจะมีเขาจะเป็นกำแพงสองชั้นกำแพงชั้นนอก แล้วเขาก็จะเอาหนังสือพิมพ์กั้นระหว่างกลาง แล้วก็กำแพงชั้นใน แล้วพวกเราอ่ะรื้อไปก็เจอหนังสือพิมพ์เก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่าถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ไปเจอ เจอเอ่อ เอ่อของเก่า เหรียญเก่า แต่ตอนนี้ดาวก็ไม่รู้ว่า ดาวเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันทั้ง ดาวสมควรที่จะเก็บไว้ แต่ดาวก็ไม่ได้คือไม่ได้ใส่ใจอะไรมากตรงนั้น แล้วทีนี้ ทั้ง แล้วพวกหนังสือพิมพ์ทุกอย่างอ่ะก็คือจะต้องไอ้ที่อยู่กั้นระหว่างกลางอ่ะ เอ่อคืออย่างนี้ดาวอ่ะไม่ได้ไม่ได้รื้อผนังด้านนอก แต่รื้อผนังด้านในบ้านออก ทุบออกเพื่อที่จะเอาไอ้ตรงพวกหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆอ่ะเปลี่ยนคือก็คือเอาออกแล้วต้องใช้นุ่นนะคะ วางกั้นตรงกลางเพื่อที่จะให้ภายในบ้านอุ่น ที่เดนมาร์กทุกบ้านทุกหลังจะมีจะมีกำแพงสองชั้น เพราะว่าที่นี่จะหนาวมากในในในหน้าหนาว ส่วนหน้าร้อนก็ร้อนร้อนแบบแห้ง ร้อนแบบเผาไหม้ไม่ได้ร้อนเหมือนบ้านเรานะคะ ทั้งทั้งที่ร้อนสุดก็น่าจะไม่เกินสามสิบองศาแต่ร้อนมากๆร้อนร้อนแสบมากๆ แล้วทีนี้ ช่วงระหว่างที่เรารื้อฝ้าด้านบน สามีแฟนดาวเขาก็ไปอะไรนะไปรื้อโดนสายไฟช่วงก็จะมีเคยมีแบบสายไฟช็อตเกือบเกือบไหม้ทั้งบ้านนะคะ ก็คือควันออกมาแล้วทีนี้เขาเขาตั้งสติทันก็ดับ บ้านก็ต้องเสร็จเพื่อที่ก่อนหน้าหนาว เพราะว่าระยะเวลาในการทำไม่ถึงสามเดือนนะคะ เราต้องรีบย้ายเข้ามา เพราะว่าด้านนอกในรถแคมปิ้งเราไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่าอากาศหนาวมากแล้ว ในรถแคมปิ้งอ่ะลาลาเริ่มขึ้น ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่มีลาขึ้นหรือมีพื้นที่อับอ่ะสุขภาพเราอ่ะจะไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องเอ่อแฟนดาวเขาก็เลยทำมุมเล็กๆนะคะ เป็นมุมมุมแบบว่าให้ให้เฉพาะเรานอนทั้งทั้งที่ ทางบ้านทั้งหมดอ่ะก็ไม่ได้เสร็จนะคะ ในบ้านก็จะมีฝุ่นพวกฝุ่นเศษปูนเศษอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วแล้วตอนนั้นอ่ะดาวก็ได้งานพอดีเป็นงานทำความสะอาดตอนเช้า ดาวก็ตื่นตีสี่ครึ่ง ไปทำความสะอาดตอนเช้าในในเมืองขับรถเอ้ยปั่นจักรยานตอนเช้าตีสี่ครึ่งปั่นจักรยานไป เอ่อ ประมาณยี่สิบนาทีได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่นี่ก็จะประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ แต่พอดีดาวขาสั้นดาวก็เลยใช้เวลานานหน่อยเกือบยี่สิบนาที แล้ว ดาวก็ทำงานสามชั่วโมง ดาวก็ปั่นจักรยานกลับมา แล้วตอนบ่ายดาวก็ต้องปั่นจักรยานไปอีกที่นึงอันนั้นใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะในการปั่นจักรยาน แล้วก็มันจะมีทางจักรยาน เพราะว่า แฟนดาวไม่สามารถไปรับไปส่งได้ ตอนนั้นดาวใช้จักรยานอย่างเดียว แล้วก็ลำบากมากถ้าฝนตกหิมะ คือเราต้องห่อเหมือน ต้องใส่ชุดยานอวกาศเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราจะ หันซ้ายหันขวาเราจะไม่สามารถหันได้เลย เพราะว่าทุกอย่างเราต้องแพ็คอย่างดี มันหนาวมากๆนะคะ แล้วยิ่งเวลาที่เราเจอพายุลม แล้วดาวต้องปั่นจักรยานต้านลมอ่ะ ทุกคนสุดยอด คือสุดยอดมาก ถ้าดาวถ้าทุกคนผ่านตรงนั้นมาได้อะ ทุกตอนตอนเนี้ยโอ้ย จะสบายมากเลย ดาวถือว่า แต่ดาวก็เคยเกือบร้องไห้นะโอ้ยไม่คิดว่าจะชีวิตเมืองนอกนี่จะลำบากขนาดนี้ แล้วยิ่งเจอแบบทั้งลมทั้งฝนนะแต่ดาวก็เคยเอ่อเคยเคยโทรไปหาแฟนว่าอยู่อยู่ไหนอะมารับได้ไหมเพราะตอนนี้ฉันคิดว่าฉันคงฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่ได้เลิกงานเดี๋ยวเลิกงานแล้วก็ก็ส่ง location มาแล้วเขาจะไปรับอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคือทั้งลมทั้งฝนดาวต้องไปแอบอยู่ในร้านค้าก่อนถ้างั้นถ้าไม่งั้นก็มาไม่ถึงบ้านนะคะ แล้วทีนี้มี <laughs> มีวันหนึ่งดาวตื่นตีสี่ครึ่งแล้วอ่า ก็ ตื่นมาแล้วตอนแรกจะไม่มีรั้วกั้นในบ้านนะคะ จะไม่มีรั้วกั้นก็คือใครสามารถเดินเข้ามาหลังบ้านได้ แล้วดาวจอดจอดจักรยานไว้หลังบ้าน แล้วดาวไม่ได้ล็อก จักรยานหาย จักรยานคู่ใจหาย เราต้องไปทำงานตีสี่ครึ่งทุกวัน ไม่รู้จะทำยังไง แล้ว ก็ต้องให้สามีขับรถไปส่ง แล้วก็ต้องรีบซื้อจักรยานคันใหม่ให้เร็วที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเข้ามาขโมย จักรยานถึงในบ้านนะคะ อันนั้นอันนั้นคือจักรยานคันแรกที่หายที่ซื้อที่เขาซื้อให้แล้วก็หาย แล้วทีนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงพอซัมเมอร์แล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมคะแล้วดาวก็ได้งาน ร้านอาหารไทยเป็นร้านคล้ายๆสลัดบาร์นะคะซึ่งตอนแรกจะมีทั้งสองเจ้าของก็คือเจ้าของคนไทยนะคะ คุณนิตยาแล้วก็ แล้วก็คุณคลาวแล้วก็เขาจะมีเขาคล้ายๆเขาจะเป็น เป็นร่วมหุ้นรวมหุ้นกันแล้วดาวก็ ตอนแรกรู้จักกับคุณนิตยาก่อนแล้วก็ เหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อนแล้วก็เขาให้เขาก็เลยเรียกว่าเออเออว่างหรือเปล่าพอดีคนขาดพอดีก็ให้มาช่วยหน่อยอะไรอย่างนี้ดาวก็เลยเออทางนั้นดาวก็เลยไปก็ไปทำงานร้านเขาวันหนึ่งพอวันต่อมาเขาก็เออสนใจทำงานเลยไหมอะไรอย่างนี้ก็เป็นโอกาสแรกที่เขา ที่ดาวได้รับโอกาสจากเขาเพื่อ ให้ดาวมีประสบการณ์ในในการทำงานในร้านอาหารไทยนะคะ แต่ที่อื่นอ่ะดาวเคยทำงานทำงานร้านอาหารจีนมาก่อนตั้งแต่อยู่กับสามีเก่านะคะก็ทำงานร้านอาหารจีนมาก่อนเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะก็แอบไปดูใน วิธีการทำงานของเขาบ้างซึ่งเขาก็เขาจะไม่ให้ดาวเข้าไปในยุ่งวุ่นวายกับครัวเลยแต่ดาวก็สเลนนั่นแหละเข้าไปยุ่งไปช่วยนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยคือทำเกินหน้าที่เข้างานก่อนเวลาโดยที่ไม่ได้อยากได้เงินแต่แค่อยากได้ความรู้เฉยๆ <laughs> พลพรรครักจำประมาณนั้นแล้วทีนี้พอได้งาน ทำงานทำงานในร้านอาหารของคุณนิตยาเสร็จปุ๊บมันจะทำงานร้านจะตั้งอยู่ในห้างนะคะจากจากบ้านไปห้างจะปั่นจักรยานแค่ประมาณประมาณห้านาทีได้ แล้วทีนี้ ดาวก็ยังทำงานทำความสะอาดอยู่ก็ไปเรียนด้วยไปเรียนป เก้า ด้วยไปเรียนป เก้า คือกศนสิบเดือนพอไปเรียนเอ่อเรียนด้วยทำงานด้วยแล้วก็ทำความสะอาดด้วยทำความสะอาดสองที่นะคะดาวตื่นตีสี่ครึ่งไปทำความสะอาดแปดโมงไปถึงเอ่อไปถึงถึงถึงแปดโมงแล้วก็ปั่นจักรยานไปเรียน ไปเรียนอ่าบางวันก็เรียน สามสี่ ชั่วโมงช่วงเบรกดาวก็นอน <laughs> ก็หลับเขาให้ทำการบ้านก็ไม่ทำหลับ เอ่อเพราะตอนนั้นน่ะดาวคิดว่า ดาวไปเรียนแค่เอาเงินเฉยๆดาวไม่ได้ไปเรียนเพื่อเอาความรู้เพราะความรู้อ่ะดาวเรียนมาแล้วตั้งแต่ดาวเรียนอยู่ในโรงเรียน เออพื้นฐานการดูแลคนแก่อันนั้นดาวเรียนมาแล้วแล้วเหมือนดาวย้อนกลับมาเพื่อเรียน เอ่อปเก้ากศน ซึ่งดาวก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า ดาวเรียนมาหมดแล้วที่เขาสอนอะ ดาวก็เลยไม่ค่อยจะใส่ใจเท่าไหร่ แต่เกรดดีนะคะทุกคนก็คือดาวได้ภาษาแดนพูดพูดเขียนสิบสองก็คือเต็มสิบสองก็ได้สิบสองอ่าคณิตศาสตร์เต็มสิบสองดาวก็ได้สิบสองนะคะภาษาอังกฤษ จำไม่ได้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 สิบพูดพูดได้สิบทั้งทั้งที่ก็สเน็กฟิตฟิตมากๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าได้มาได้ยังไงนะคะโชคช่วยหรือบุญหล่นทับอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วก็วิทยาศาสตร์เราก็ได้เจ็ด อันนี้กับครูวิทยาศาสตร์นี่มีตำนานมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าไฟกันตลอดคือดาวเป็นคนถ้าถ้าไม่ผิดดาวจะไม่ยอมนะคะ ดาวอยากดาวอยากจะถ้าเราถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่ผิดเราต้องไม่ยอมอันนี้อันนี้ดาวไฟกับครูวิทยาศาสตร์บ่อยมาก ทีนี้เดี๋ยวจะมาเล่าอันนี้ข้ามไปก่อนข้ามข้ามไปก่อนทีนี้เอ่อถึงไหนแล้วเหรอ เออไปเรียนพอไปเรียนเสร็จ เรียนเอ่อเรียนพอเรียนเสร็จ สองสาม ชั่วโมงเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็มาทำงานต่อร้านอาหาร สองสาม ชั่วโมง ก็ถึงเย็นพอถึงเย็นจากทุ่มหนึ่งจนถึงสี่ทุ่มดาวก็มาทำความสะอาดต่อซึ่งจะอยู่บริเวณใกล้ๆกันจะไม่ไกลกันมากเท่าไหร่ ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะวนอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบสิบเดือนเพื่อหาเงินมามามาทำบ้านช่วยแฟนพวกเราสองคนช่วยกันมาตั้งแต่แรกนะคะทุกคน เงินเงินส่วนหนึ่งส่งทางบ้านเงินเงินที่เหลือก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราสองคนอ่าเป็นหนี้น้อยที่สุดแล้วแต่ปีแรกๆอ่ะพวกดาวจะไม่มีเงินเก็บกันเลยเพราะว่าดาวทุ่มใส่บ้านกันหมดแล้วก็ไม่ได้กู้เพิ่มนะคะแล้วทีนี้ เอ่อมีวันหนึ่ง ทำงานห้างจอดจักรยานไว้ด้านนอก ออกมา หายอีกแล้ว จักรยานหายสองคันในชีวิตไม่รู้เหมือนทั้งทั้งที่ล็อกนะคะแต่หาย ก็เดินวนหารอบรอบห้างแหละแต่ก็ไม่เจอก็ไม่รู้ว่าใครเอาไป ไม่เจอไม่มีแม้กระทั่งกุญแจไม่เหลืออะไรเลยทีนี้ก็เลยนั่นแหละค่ะแฟนแฟนดาวก็เลยไอ้ใบก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องไปเอาใบขับขี่แล้วแหละ มันรถมันก็คงจะหายยากหน่อยแต่จักรยานอาจจะหายจะหาย จะจะหายเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยไป รับใบขับขี่ส่วน ใบขับขี่ก็ ดาวเคยแชร์ประสบการณ์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวดาวแปะลิงก์ให้ ส่วนการซื้อบ้านนะคะ เคยมีคนแนะนำแฟนดาวนะคะว่าว่าว่า ควรที่จะทำสินสมรสนะคะคือคือเขาแนะนำไว้ว่า สามีดาวจะต้องทำว่าทำเอกสารว่าดาวไม่มีสิทธิ์ในในบ้านไม่มีสิทธิ์ในส่วนสมรสไม่มีสิทธิ์ หลังจากแต่งงานกันค่ะคือดาวจะคือเขาแนะนำสามีดาวนะคะว่าให้ทำแต่สารู้ทุกคนรู้ไหมคะว่าสามีดาวว่ายังไงเขาบอกว่าทำไมเขาต้องทำในเมื่อดาวก็ พยายามที่จะดิ้นรนทำงานแล้วก็ช่วยเขาในการที่จะออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง คือ อยากตบมือให้เขามากเลยค่ะเขาไม่ได้เอาเปรียบเราเลยแล้วดาวก็เชื่อว่าฝรั่งหลายคนน่ะ ที่ที่ทำสัญญาหรือสินสมรสอะ ดาวเข้าใจนะคะถ้าเกิดเขามีก่อนหน้านั้นแล้วเขาทำสินสมรสให้หลังจากแต่งงานอะเพราะว่าคนไทยหลายคนก็จะมีหลายประเภทแล้วก็หลายคนที่พยายามที่จะดิ้นรนช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆสามีดาวคิดว่า สามีไม่สมควรที่จะมาทำสินสมรสให้นะคะในเมื่อเราอะพยายามที่จะหารายได้เข้าสู่ครอบครัวพยายามที่จะแชร์ค่าใช้จ่ายให้อันเนี้ยดาว คือถ้าเป็นสามถ้าเป็นเขาทำดาวจะตอบว่ามันไม่แฟร์มันจะไม่แฟร์สำหรับฉันเพราะเราอะ เราแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านดาวเหมือนว่าเออบ้านหลังนี้มันก็บ้านของฉัน เอ่อถ้าเกิดมาทำอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์อย่างเงี้ยดาวดาวอยากให้ทุกคนอะเอ่อ ไฟไปเลยไม่ต้องยอมคือมันไม่ได้แฟร์สำหรับเราเราต้องออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราอยู่ๆเราจะไม่ได้เลยเลยมันก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย จะอยู่เฉยๆแบบให้สามีเลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้อยากทำอะไรเลยแล้วเขาทำสินสมรสว่าคุณไม่มีสิทธิ์ เกี่ยวข้องสมบัติที่ฉันหามานะอันนั้นอ่ะดาวก็เข้าใจเขาอันนั้นก็แฟร์สำหรับเขาอันนี้นะคะอันนี้คือความคิดของดาว แต่ถ้าในกรณีที่เราก็ทำงาน ช่วยค่าใช้จ่ายภายในบ้านทุกอย่างแชร์ทุกอย่างภายในบ้านเราเก็บเงินช่วยกันอันเนี้ยผู้ชายอ่ะหรือสามีเราไม่สมควรที่จะมาทำสินสมรสสินสมรสแบ่งแยกกันนะคะ ฉะนั้น แฟนดาวเขาก็ให้เหตุผลว่าอย่างที่ดาวบอกว่าดาวก็ทำงาน ถ้าเกิดดาวเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ทำงานแฟนดาวอ่ะเขาจะทำสินสมรสทันทีแต่เขาอ่ะบอกดาวตั้งแต่แรกนะคะว่า ถ้าดาวไม่ทำงาน เขาไม่สามารถที่จะส่งเงินให้ทางบ้านดาวได้ฉะนั้นถ้าดาวอยากทำถ้าดาวอยากส่งเงินให้ทางบ้านดาวต้อง หางานแล้วก็ส่งให้ทางบ้านเองซึ่งเราก็ตกลงกันไว้แล้วว่าดาวต้องส่งเท่าไหร่ เพราะ ทางบ้านมันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วที่เราจะต้องเออให้พ่อให้แม่เรา เพราะว่าพ่อแม่เราไม่ได้มีเงินเกษียณเหมือนที่นี่นะคะ ดาวก็ให้เท่าที่ดาวให้ได้มันก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดทั้งเงินเดือนที่เราหามาเราก็ต้องนึกถึงด้วยว่าตัวเราเองก็ทำงานเราตัวเราเองก็ต้องใช้ตัวเราเองต้องต้องมีอะไรบ้างที่นี่ เพราะวันหนึ่งถ้า เราไม่มีสามี อย่างน้อยเราก็ก็มีเงินของเราเอง นะคะเพราะเราดาวเคยโดนลอยแพโดน ลอยแพมาก่อนเคว้งมาก่อนไม่รู้จะไปเริ่มต้นยังไงเพราะแฟนเก่าเขาสามีเก่าเขา คือดาวเหมือนประดุจเหมือนเจ้าหญิงในมุมดีๆของเขาว่ามีนะคะไม่ใช่ว่าไม่มี อ่าแต่ ถ้าเกิดว่าคือไปไหนเขาก็ไปรับไปส่งเหมือนนกน้อยในกรงทองเหมือนเหมือนเหมือนชีวิตจะดีกว่าคนอื่นแต่ พอเขาทิ้งเราไปปุ๊บ เราไม่รู้เลยว่าเราต้องไปเริ่มต้นตรงไหนเราเคว้งไปหมด เพราะเขาทำให้ทุกอย่างเขาอันนั้นให้ทุกอย่างประสบการณ์ตรงนั้นอะมาสอนดาวว่าเอ่อตอนเนี้ยดาวต้องใช้ชีใช้ชีวิตยังไงเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก ดาวไม่ได้กลัวเขาทิ้งนะคะดาวไม่ได้กลัวแฟนดาวทิ้งแต่ดาวกลัวว่าถ้าเกิด อะไรอะไรก็ให้เขาทำทุกอย่างแล้ววันหนึ่งถ้าเขาทิ้งเราไปอ่ะ เราอ่ะจะอยู่ยังไงเพราะอะไรอะไรเขาก็ทำให้ ดาวก็เลยเริ่มที่จะเรียนรู้ในการไปโรงพยาบาลเองติดต่อเอกสารทำเอกสารเองทุกอย่างเองไปทำติดต่อวีซ่า พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด อันไหนที่ดาวดาว ดาวดาวทำไม่ได้หรือดาวไม่เข้าใจดาวถามแฟนดาว แล้วเขาก็บอกนะคะแล้วเขาก็สนับสนุนมากที่จะให้ดาวทำอะไรหรือติดต่ออะไรด้วยตัวเองเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ ดาวอ่ะไม่มีเขา ไม่มีเขาดาวอ่ะจะได้ไม่ต้องไปหาสามีใหม่เขาว่าอย่างนี้ดาวจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้แม้กระทั่งรถในรถฟู้ดทรัคมีปัญหาเขาก็จะบอกทุกครั้งว่าเขามีวิธีแก้แบบนี้ทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวดาวขออนุญาตทิ้งท้ายกับการตอบคำถามเอ่อ เอฟ ซี บางท่านนะคะพอดาวอ่านแล้วก็ ก็แปลก <laughs> เขาบอกประมาณว่าอย่าเพิ่งดีใจเลยคนแรกยังโดนเทคนนี้ก็อย่าเพิ่งหลงตัวเองอะไรประมาณนี้ อืม จ้าหนูดาวไม่ได้หลงตัวเองนะทุกคนเพียงแต่ว่าดาวก็ดาวก็ไม่ได้ประมาทในชีวิตนะคะแล้วอย่างหนึ่งดาวก็ไม่ได้ หลงตัวเองว่าเออ ดาวก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องเป็นของดาวคนเดียวตลอดไปนะคะขนาดร่างกายเราเองยังไม่ใช่ของเรานะคะฉะนั้น การใช้ชีวิตโดยที่ไม่ประมาทดีที่สุดดาวถึงพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราโดนเทอีกรอบนึงอ่ะเราจะได้รู้ว่าเออเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ แต่แต่แฟนดาวอ่ะเขาให้คำมั่นสัญญาตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าหลังจากแต่งงานกันอ่ะเขาบอกว่าช่วงระหว่างที่เราแต่งงานกันมันเหมือนการที่เราได้เรียนรู้และศึกษาใจคอกันนะคะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาจะเป็นคนที่ การันตีและทำและยื่นเรื่องวีซ่าให้ดาวได้ใบอยู่ถาวร จนกว่า จนจนกว่าดาวจะได้ใบอยู่ถาวรเขาถึงจะเขาถึงจะหย่าให้เพราะว่าเขาเห็นความที่เราตั้งใจที่จะอยู่ที่นี่เขาเห็นความตั้งใจที่เรา อยากจะช่วยเหลือครอบครัวและทางบ้านนะคะมุมดีๆของดาวอ่ะมี มีนะคะฉะนั้นดาวก็คงจะไม่สามารถชนะใจแฟนดาวคนนี้ได้เพราะเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกเหมือนกันแล้วก็ เรื่องแต่งงานสำหรับเขาเป็นเรื่องใหญ่มากๆฉะนั้นดาวคิดว่าเขาต้องเห็นในมุมดีๆของดาวเขาถึงที่เขาถึงแต่งงานกับเราแล้วก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีเข้าสู่ย่างปีที่เก้าโดยที่ดาวกับเขาจะเปิดอกคุยกันตลอดเพราะดาวเป็นคนที่ค่อนข้างตรงและ อะไรที่ดาวคาใจหรืออะไรที่ดาวแบบว่า สงสัยดาวจะถามทันที แล้วดาวอ่ะดาวดาวอ่ะจะจะเป็นคนที่ตรงประเด็นนะคะ อันเนี้ยอันเนี้ยดาวไม่เห็นด้วยดาวก็พูดไปเลยเพราะดาวรู้สึกว่าการที่เราเก็บไว้อะเราไม่พูดพูดออกมาเราจะเก็บกดแล้วเราจะรู้สึกเครียดงานเราเครียดอยู่แล้วฉะนั้นชีวิตครอบครัวเราต้องไม่เครียดทุกวันนี้ดาวกับแฟนดาวอะทะเลาะกันดาวจำไม่ได้ว่าพวกดาวทะเลาะกันครั้งสุดท้ายเอ่อเมื่อไหร่ อันนี้ไม่รวมที่ในรถนะคะในรถทำงานโอ้ทุกวันอันนั้นอะทุกวันคือมีการฟาดกระทะฟาดตะหลิวด้วยกันอะทุกวันแต่พวกเราตกลงกันไว้แล้วว่า เตาแก๊สดับทุกอย่างดับรถปิดสตาร์ทรถถึงบ้านทุกอย่างต้องเข้าสู่เหตุ เหตุการณ์ปกติต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องมานั่งว่า คนนั้นถูกคนนี้ผิดเราไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหา งานมันมีปัญหาเราก็แค่มาคุยกันว่าเราทำเราต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นอีกอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นทางที่ดีเพื่อที่จะให้เรารักษา ครอบครัวเราไว้ได้นะคะฉะนั้นอันนี้ดาวก็ไม่ได้ดาวก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะทุกคนอ่ะ ดาวเปิดเป็นสาธารณะทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะแต่แต่อันนี้ดาวอ่านก็ดาวอ่านพอเราอ่านแล้วเราก็นิดนึงอะเนาะก็อยากจะตอบแล้วกันว่าดาวก็ไม่ได้หลงตัวเองนะคะแต่ดาวเชื่อว่า ดาวก็เป็นคนที่จริงใจแล้วคนดีแล้วคนสู้ชีวิตคนหนึ่งถ้าเกิดว่าใคร ใครได้ไปก็ก็โชคดีอยู่นะคะทุกนะคะคุณคุณคุณ คุณคนเนี้ย <laughs> คุณคนเนี้ยที่เขียน แล้วก็สำหรับคำถามที่ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนทำให้ดาว ไปเปิดร้าน เอ่อเปิดเป็นคอเปิดเป็นฟู้ดทรัคนะคะ อันนี้จุดเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ แล้วก็ ดาวก็อยากจะมาเล่าใน อี พี ถัดไปนะคะ ฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน ก่อนจากกันวันนี้เช่นเดิมค่ะ ดาวขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดิมค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่า โรคระบาดจะอยู่กับเราอีกนานเท่าไหร่ ตั้งแต่โรคโรคโควิดเข้ามา ดาวยังรอดอยู่นะคะ ทุกคนภายในสองปีนี้ตั้งแต่เขาเข้ามาตั้งแต่มันมาจนถึงตอนนี้ดาวกับสามีก็ยังรอดอยู่นะคะ ฉะนั้นเราต้องรอดค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ